น้ำฝน ทวีพร ลั่นประเทศกูมี ซัดพระทำผิดสึกหนีมา กลับให้ค่าจ้างโชว์ตัว ทำผิดสึกออกมาแต่สังคมบางส่วนกลับชื่นชมเหมือนเป็นดารา ขอถ่ายรูปจ้างงาน อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง หลวงพี่กาโตะ หลังจากยอมรับมีความสัมพันธ์กับสีกาใบตอง โดยยังไม่ทันได้สอบเลย แต่กลับมีกระแสต้อนรับกลับสู่โลกฆราวาสแบบคนดัง เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเหมาะสมหรือไม่ จนหลายคนต้องออกมาโพสต์ดึงสติ น้ำฝน ทวีพรเป็นอีกหนึ่งคนที่ทนไม่ไหว ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความว่า สังคมอยากได้พระที่ดี แต่เวลาพระทำผิดพระวินัย สึกหนีออกมา ดันกลับไปให้ค่า ไปติดตาม ขอถ่ายรูป ไปจ้างงานโชว์ตัว ผิดเพี้ยนไปหมด คนทำผิดก็ต้องได้รับบทเรียนจากการลงโทษ ไม่ใช่มานั่งปกป้อง หรือชื่นชมคนกระทำความผิด แฮชแท็กประเทศกูมี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ